สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกแล้วนะครับนะก็คงจะเบื่อแล้วนะถ้าเกิดผมยืนคู่รถคันนี้นะครับต้องมีอะไรมารีวิวแน่นอนแต่จริงๆนะครับผมไม่ได้มารีวิวรถนะวันนี้นะแต่วันนี้ผมมีล้อแล้วก็มียางนะครับมียางชุดใหม่ของดีสโตนนะครับแล้วก็มีล้อ V Series นะครับ เอามารัดกันแล้วมันจะ match ไหมเดี๋ยวมาดูครับนี่ตามดูใกล้หน่อยนะ V Series D2 ครับ 8.5 นะครับนะ ก็คู่ยางดีสโตนสตอมนะครับแก้มขาวนะครับตัวนี้ที่สำคัญ limited ด้วยนะครับผมขนาดยาง 255/50 R18 55 มีนะ 60 18 มีแล้วก็ขอบ 20 มีครับ limited เป็นไงนะลายซามูไรครับบอกเลยนะนี่ที่เด็ดเขาอยู่ตรงนี้ครับ limited นะเมื่อกี้ลองวิ่งมารู้สึกว่าเงียบนะหรือว่าคิดไปเองว่าเป็นของ limited มันต้องเงียบหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตนะครับใช้คำว่าเป็นคันแรกเลยดีกว่านะที่ได้ใช้ยางนะ เป็นคันแรกเลยดีกว่ารีวิวที่ใช้ยางครับเป็นคันแรกที่รีวิวนะว่าใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่นะครับคู่กับล้อD2นะบอกเลยล้อแบรนด์ไหนก็สวยใส่ยางดีสโตนสตอมนะโอ้โหเป็นไงทรงได้เลยนะบวกกับรถซิ่งรถแต่งนะครับสายรถซิ่งรถแต่งรถบ้านนะครับนะดูสิครับใครบอกรถทำสีแล้วใส่ไม่ขึ้นใส่ไม่เข้าดูครับนะนี่สีน้ำเงินตัดดำล้อสีดำนะครับตัดด้วยขอบขาวนะลายสมุไรด้วยโอ้โห limited มากๆครับนะพรีเมียมนะดอกยางนะครับตัวใหม่เนี่ยบอกเลย คล้ายๆของเดิมมากนะครับลายนี่แทบจะของเดิมเลยเหมือนเป๊ะนะแล้วก็ที่พิเศษมานี่แก้มนะลายสมุไรนะคำว่าสตอมนะครับเป็นลายสมุไรนะครับโอ้โห limited จริงนะงานดีด้วยนะทุกคนดูสินะงานดีด้วยนะดูล้อหลังนี้เป็นไงล้อหลังดูตรงๆนี้ ดูมุมตรงๆหน่อยโอ้โหแก้มนะสวยจริงนะ ดูดินะสตอมนะฮะบอกเลย limited นะครับวันนี้ก้องล้อซิ่งรีใส่รถตัวเองแล้วแล้วก็วิ่งทดสอบแล้วบอกว่านุ่มหนึบใช้งานจริงนะครับก็ชุดนี้นะ ปกติเนี่ยถ้าหน้าร้านเนี่ย10,000 กว่าบาทแต่วันนี้ผมขายทั้งล้อทั้งยางนะจัดให้พิเศษเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ซื้อนะพร้อมถอดนะคันนี้นะรีวิวแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ ล้อพร้อมยางนะเอาไปถูกๆเลยนะขายแบบขาดทุนเจ็บๆเลย 22,000 พอโอ้โหว้าวนะแค่ล้อก็ปาไป 20,000 แล้วนะแต่ชุดนี้นะใส่แค่ครั้งเดียวรีวิวแค่เท่านั้นเองนะ 22,000 นะล้อพร้อมยางนะย้ำนะทุกคนดูดินะใหม่ไม่ใหม่นะใส่เมื่อกี้พร้อมถอดเลย 22,000 ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับโอ้โหบอกเลยนะราคาหลักพันนะนี่ยางราคาหลักพันจัดให้ครับนะ10 คันแรกนะลายนี้นะราคาหลักพันจัดให้เลยครับแต่ว่าล้อคู่ยาง 22,000 พอโอ้โหว้าวว้าว 22,000 จัดให้จ้าฮะโอเคนะทุกคนนะดูเรื่องนะดูทรงหน่อยไหมนะจัดให้เมื่อกี้เองนะใส่มาจากร้านนะครับ วิ่งมารีวิวราคารถเป็นหมื่นนะถ้าปกติเนี่ยบอกเลยนะล้อ 20,000 นะยางอีก10,000 กว่าบาท 30,000 อัพนะแต่วันเนี้ย 22,000พอนะ22ใบเทาพอครับโอ้โหมี turn ราคาลงอีกนะอยากได้มาจัดครับนะ มีที่ไหนครับเอาล้อมือ2มาเอาล้อมือ1มาทำเป็นมือ2นะวิ่งแค่จากร้านมารีวิวนะหลังจากนั้นถอดขายโอเคนะ22ใบเทา <laughs> ไม่ใช่20นะ22โอเคฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งบุรียางดียางหนึบล้อดีรถดีหรือจะเอาทั้งคัน หรือจะเอาทั้งคันดี <laughs> นะเอาไป 22,000 พอนะโอเคสวัสดีครับ